พิมรี่พายมอบบ้านใหม่ให้คุณลุงเก็บของเก่าข้างถนน ต้องบอกว่าสำหรับเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ นั่นก็คือเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ โดนกระแสกล่องสุ่มที่หยุดขายไป1เดือน ล่าสุดกลับมาขายเหมือนเดิม พร้อมทั้งออกมาช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสอีกหนึ่งครั้ง ล่าสุดพิมรี่พายเจอความสุขขณะเดินทาง ซึ่งคนนั้นก็คือคุณชาย มีผู้ชาย2คนค่ะ เข็นรถเก่าๆขนของเก่าไปขายคือพี่ตีพี่อ๋องที่แต่ละวันเนี่ยต้องเดินทางนับ10กิโลโดยอาศัยอยู่กับคุณแม่วัยชราที่อยู่อาศัยก็ผุพังห้องน้ำไม่ค่อยสะดวกสบายค่ะ แถมพี่ตีพี่อ๋องก็มีปัญหาด้านสมองอีกด้วย แต่สิ่งที่น่ารักคือทุกคนในครอบครัวนี้เขาขยันทำงานมีรอยยิ้มตลอดเวลา แม่เรียกได้ว่าเป็นนักสู้ด้วย หลังจากพิมรี่พายและทีมงานเห็นบ้านที่ผุพังแล้วจึงเอ่ยปากที่สร้างบ้านใหม่ค่ะ พร้อมกับห้องน้ำทำให้วิถีความเป็นอยู่ดีขึ้น สะอาดขึ้นและเก็บบ้านหลังเก่าไว้เป็นที่รวบรวมขยะ ก่อนที่จะนำไปขาย โดยพิมรี่พายได้นำบ้านมามอบให้ ท่ามกลางความดีใจของทุกคนในครอบครัว เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ